สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราออกจากเจ็ดโคตรโป่งก้อนเส้ามาแล้วนะ เดี๋ยวจะหาลานแถวแถวชะอมอีกคืนนึง เพราะว่าวันนี้เรามีนัดไปขึ้นเขาหัวหมวกกับเพื่อนนะคะ แล้วหลังจากที่ลงจากเขามาแล้วนะ เราก็จะมานั่งทำอะไรกินกัน เมาท์มอยกันนิดหน่อยค่ะ
เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่ ฉันนั้นก็แค่ทำให้เธอไกล นะ น่าจะถึงแล้วนะ เย้ ถึงแล้วค่ะ ออกแคมป์ ไปกันเลย จะเหมาลานอีกไหมจ๊ะ โอเค เราจอดตรงนี้ละ ที่นี่ก็คือ All Camp นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู จุดที่เราจะกางเต็นท์กัน ลานสวยใช่ไหม โอ้ อันนี้เขาจะมีเต็นท์กางอยู่หนึ่งคน รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับนะคะ ตรงนั้นก็ดี มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า A1 A1 อ่ะ โอ้ ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นก่อน จริงๆอ่ะ เจอละ A1 A1 โอเค สายไฟน่าจะถึง แต่ก็อยากได้ตรงนี้นะ จริงๆแหละทุกคน ตรงนี้จะเป็นล็อก A6 วันนั้นเรามาเราได้กลาง A7 นะ A7 A8 A9 A10 ตรงนู้น สวยหมดเลย แต่เดี๋ยวเราจะเลือกดูว่าพระอาทิตย์มันขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ตกข้างหลัง ลงเล่นน้ำได้ทุกจุดเลยอะ น้ำน้อยกว่าที่เรามารอบที่แล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีน้ำแบบว่าให้เราได้ลงไปหย่อนขาได้อยู่ หนูเป็นคนที่นี่เหรอ โอ้นู่นมีอีกตัวหนึ่ง ตอนเย็นมาเจอกันนะ เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนนะ โอเค เราได้จุดกลางแล้วนะ เดี๋ยวไปขนของก่อน เสียงจักรจั่นดังมาก ดูดิ ไปขนของมากางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวอาจจะขยับรถให้อยู่ในร่มๆหน่อย โอเค อันนี้คือสายขน สมบัติเยอะมาก สายแบกนะคะ สายแบก อันนี้มีคนจองที่นั่งเราแล้ว ยึดแล้ว มีคนยึดที่นั่งเราแล้ว เจ้าแมว แมว โอ้สบายเลยนะ อะไรเนี่ย โอ้ยดูนอนสิ แล้วนางก็มาถึง มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากโคราชเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ ของมีแค่นี้
แค่นี้ อันนี้ไม่ได้เผื่อพี่แอนเลยนะ
วันนี้นางบอกว่านางจะเอาของกินมาเผื่อเรา
นี่มีหมูนุ่มนะ
โอ้โห
มีเนื้อ มีกุ้ง
โอ
มีบรอกโค้ลี มีหอยตลับ4 แพ็ค
ป้าที่มาขายของเหรอ
เนื้ออีก
มา ขายอาหารตามสั่ง
ดู อันนี้ไม่ได้เผื่อพี่แอนเลยนะ
ไม่ได้เผื่อใช่ไหม
ไม่เผื่อเลย
เยอะ ไม่ไปเดินแล้วล่ะ ยี่หัวหมวกหัวล้อมอะไรนั่นน่ะ
ไม่ไปแล้วเหรอ
แต่ฉันเอารองเท้ามานะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปที่ เขาหัวหมวกนะคะ ใช่ปะชื่อเขาหัวหมวกปะ เขาหัวหมวก เดินป่าตอนเที่ยงสุดยอดเลย หวังว่าคงจะมีร่มให้เราเดินอยู่เนาะ เขาหัวหมวกไปทางซ้าย เดี๋ยวเราจะถาม มั่นใจไหม พี่คะ เขาหัวหมวกไปทางนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ นั่นไง มีคนเดินก่อนเรา เราต้องถาม <laughs> มาเยอะจัง ไกลแค่ไหน อีกไกลไหมคะ
ใกล้ๆเองครับ
<laughs>
ผมจับลงมาจากนี่1 กิโล1 กิโล 300
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะ ขึ้นไปพ้นตรงนี้ก็จะเจอบ้าน
สวน
แล้วถึงเลยหรือว่าขึ้นไปอีก
นับจากตรงนี้มันก็จะชันขึ้นเพราะว่าอย่างนี้นะ
นี่คือความชัน ทำยังไงให้ในกล้องสัมผัสได้ว่ามันชันมากอะ
ตั้งกล้อง แยนขึ้น
80ป่ะ
ไป
80 องศาป่ะ
โอ้
ได้ คุณแรงกว่าไปเยอะ
ตอนลงนี่นะ
ตอนลงเราก็ยังจะต้องใช้แรงขาเยอะอยู่ ตรงขึ้นไปใช่ไหม
ได้ครับผม
หัวหมวก ตรงนู้นทุกคน แต่เราก็ต้องเดินชันอีกเหรอ ก็ท้องช้างลอดไม้แล้วจ้ะโชคดี
เดินไป
มันเป็นทางลงให้เราแบบดีใจอะ
เดินป่าครั้งแรกของนกเขาครับ ที่ตอนที่เดินป่าไปทางนี้ให้หน่อย เนาะ เดี๋ยวพี่จะเดินไป
ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะ โห เดี๋ยวเรา โอ้นู่น เราเห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู นู่น คือ ที่เราจะขึ้นไปนะคะ แล้วดู ชันอีกแน่นอน ถึงแล้ว โอ้ โคตรสวย โคตรสวยเลย โอ้ สวยมาก เขาบอกว่า ภาพวาด ตรงนี้นะคะ ภาพวาด มาถึงแล้ว อ่ะ บ่ายโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่าง เมื่อกี้เดินขึ้นมา2 โลกว่า ใช้เวลา กี่ชั่วโมง ขาลงน่าจะง่ายอยู่แล้วมั้งสไลด์ลงไปเลย <laughs>
แล้วหนูลงไป
ไป โอ้โห เดี๋ยวเราลงเราจะไม่ถ่ายคลิปแล้วเนาะ เพราะว่าดูดิ ถ่ายคลิปแล้วก็จะกิ้งลงไปนู่นนะ อย่างชัน เดี๋ยวว้าไปเจอกันข้างล่างเลยละกัน โอเค เขา
หลังจากที่ไปปีนเขากันมาจนเหนื่อยล้าแล้วนะคะ พอกลับมาถึงที่ลานกางเต็นท์เราก็มานั่งล้อมวงกินข้าว เพื่อเพิ่มพลังหลังจากที่เราไปใช้แรงกันมาจนหมด
เธอจะมากินเปียกเราใช่ไหม เรามีเปียกหนึ่งซอง เธอกินเปียกใช่ไหม
ทางลานก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ มีกาแฟด้วยนะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆ ขนมขบเคี้ยว แก๊สกระป๋อง ของใช้จุกจิก เราจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดทิ้งขยะ ให้เราแยกขยะได้แบบชัดเจนเลย ทั่วไปขวดแก้วกระป๋อง แล้วก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ มีสำหรับอุ่นอาหาร ตรงนี้มีซิงค์ล้างจาน มีน้ำยาล้างจานให้พร้อม ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ทางขวามือก็จะมีอ่างล้างหน้า 3 อ่าง มีกระจกบานใหญ่ ที่นี่สวย คือเราเคยมาแล้วนะ แล้วก็แบบเราชอบอะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำที่เป็นชักโครก2ห้อง แล้วก็ทางนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเขาจะมีรองเท้าให้เราเปลี่ยนด้วยนะ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีชักโครกให้ด้วยนะคะ 1 2 3 4 ส่วนห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ฝั่งนี้ <coughs> จุดตรงกลางจะมีซิงค์ล้างจาน ก็อ่างล้างหน้า แล้วก็ไดร์เป่าผมเหมือนกันนะคะ ของห้องน้ำผู้ชาย ก็จะมีทางนี้ 1 2 3 4 ห้องเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเขามีหรือเปล่า ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำ 2 ห้องลานที่นี่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็กางได้นะ จะมีทั้งเป็นลานหิน แล้วก็ลานหญ้าเลย
โซนริมน้ำนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ล็อกที่1ที่เรากางอยู่ตรงนั้นล็อกที่1 2 3แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น6 7 8 9 10จนสุดฝั่งโน้นเลย ที่นี่จะไม่รับจองล็อกนะคะ ถ้าใครจองว่าจะเข้ามาพักเนี้ย คือถ้ามาถึงเราก็สามารถมาเลือกลานได้เลยว่าเราจะกางตรงไหนนะ เธอรอเปียกเราไม่ไหวเหรอ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ